เป็นขบวนพาเหรดของอำเภอป่าบอน
ป่าบอนแผ่นดินถิ่นพนมไพร
ธรรมชาติงามวิไลเมืองในฝัน
ของดีเด่นเช่นสับปะรดหลากหลายพันธุ์
คือสวรรค์บนดินถิ่นเมืองลุง ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนพาเหรดของอำเภอป่าบอนด้วยค่ะ
สำหรับขบวนพาเหรดของอำเภอป่าบอนนะครับภายใต้การนำของท่านนายอำเภอพรพนมจันทรเทพในอำเภอป่าบอนและด้วยความร่วมมือของโรงเรียนป่าบอนพิทยาคมภายใต้การนำของนางสาวรัศมนปานจิรวานิชผู้อำนวยการโรงเรียนป่าบอนพิทยาคมนางสาวพิชกัญญพักเหรียญไกรรองผู้อำนวยการโรงเรียนป่าบอนพิทยาคม
ค่ะและกระบวนต่อมาป้ายอำเภอป่าบอนอัญเชิญโดยนางสาวจิตนันทัศศรีธงอำเภอป่าบอนโดยนายนครินทร์พินตองพันธ์
ตามมาด้วยขบวนของโรงเรียนป่าบอนพิทยาคมนะครับอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการรัศมนปานจิรวานิชและท่านรองผู้อำนวยการพิชกัญญพักเหรียญไกร
ค่ะซึ่งขบวนพาเหรดของอำเภอป่าบอนในปีนี้เรามาด้วยสีประจำของโรงเรียนก็คือสีแดงอันสดใสแสดงถึงความเข้มแข็งแข็งแรงแรงกล้าค่ะ ตราโรงเรียน
สำหรับตราโรงเรียนนะครับเป็นตราสามเหลี่ยม สามวงในฐานพีระมิดนะครับ
ซึ่งอัญเชิญโดยนางสาวสศิธรวีรชาติเทวัน
ป้ายโรงเรียนป่าบอนโดยนางสาวทานทิพย์มากมีนางสาวกชมนศรีชูทองนางสาวณชยายีหวังกองและธงโรงเรียนป่าบอนพิทยาคมโดยนายณัฐพงษ์บัวยก
ตอนนี้นะคะในสนามอำเภอป่าบอนกำลังแปลรูปขบวนเพื่อจะมีการโชว์หน้าประธาน
อดใจรอความสวยงามของคณากรสักครู่นะครับ
ค่ะซึ่งกรากรของอำเภอป่าบอนภายใต้การดูแลของโรงเรียนป่าบอนพิทยาคมในครั้งนี้เรามีทั้งหมดสิบสี่ไม้เป็นผู้หญิงล้วนแสดงถึงความเข้มแข็งความสวยงามและความอ่อนช้อยของคทากรค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะกทากรของอำเภอป่าบอน ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ท่านหน้าประธานเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งคทากรของโรงเรียนป่าบอนพิทยาคมประกอบไปด้วย
นางสาวขวัญนภัสบุญชู นางสาวณัชยาณัชยาภาชูทอง นางสาวนิราแสงมณี นางสาวจิราภาเกื้อวง นางเด็กหญิงปริศรบัวงาม นางสาวจุฑาพรปทุมวัน เด็กหญิงยานพัฒน์หัสนันท์
นางสาววันวิวาแก่นแก้ว นางสาวพัทรวดีเอียดสุรักษ์ เด็กหญิงนิรชาชูหนูขาว นางสาวทันชนกชัยศรี เด็กหญิงอนการทองงาม นางสาวสาลิสาแก้วบัว นางสาวสุชานันแก้วหนูนวล ซึ่งได้รับเกียรติบรรเลงเพลงโดยวงโยธวาทิตจากโรงเรียนมัธยมสิริวัณวลีสองสงขลา
ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการ ทิวิชยามีชูวรพงศ์และควบคุมและฝึกซ้อมโดยนางสาวชรินรัตน์เกตชู
ตอนนี้คณะกรนะได้แปลแถวนะคะเพื่อที่จะโชว์หน้าประธานซึ่งการแสดงโชว์ของอำเภอป่าบอนในปีนี้ เราเน้นการโชว์ของคณากรนะคะเพื่อแสดงถึงความเข้มแข็งแข็งแรงความพร้อมเพรียง และก็และก็การเป็นการซักซ้อมมาเป็นอย่างดีค่ะ
ต่อไปจะเป็นการโชว์ของคณะคณากรจากหน่วยอำเภอป่าบอนนะครับ ซึ่งขบวนพาเหรดของเราในปีนี้นะครับมีขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ค่ะโดยนางสาวณัฐธิดาเส้งสุนเส้งและนางสาวทิติวรดาชูสุวรรณค่ะ
โรงเรียนป่าบอนพิทยาคมนะครับขอเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะและนอกจากนี้นะคะก็มีป้ายคำขวัญของอำเภอป่าบอน โตนสตอสวยล้ำอ่างเก็บน้ำงามงด สับปะรดขึ้นชื่อเลื่องลือสละหวานถิ่นฐานชาวมันนิเกจิดังอาจารย์ผล
ซึ่งเป็นคำขวัญใหม่นะครับที่เพิ่งประกวดเมื่อปีที่ผ่านมา
ป่าบอนนี่ยานัดเลยนะ ยานัดกับลูกสลัดนะ
ขอเชิญทุกท่านตบมือเป็นกำลังใจให้กับหน่วยขบวนพาเหรดของอำเภอป่าบอนด้วยค่ะ
โรงเรียนป่าบอนพิทยาคมค่ะ เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดกลางค่ะ บริหารงานโดยนางสาวรัศมนปานะจิรวานิชผู้อำนวยการโรงเรียนป่าบอนพิทยาคมค่ะ มีโรงเรียนในสังกัดสปปพัทลุงเขตสองจำนวนทั้งสิ้น สิบแปด โรงเรียน โรงเรียนสังกัดเอกชน สาม โรงเรียนค่ะ นำเสนอหน่วยขบวนพาเหรดด้วยคอนเซปต์สวยงาม สวยงาม และก็สวยงามค่ะ โดยใช้สีประจำโรงเรียนคือสีแดงนะคะ วันนี้ของคทากร สีประจำโรงเรียนคือฟ้าแดงค่ะ ที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ในสนามขณะนี้เป็นการโชว์ของโรงเรียน ป่าบอนพิทยาคมนะคะในนามของอำเภอป่าบอน นำโดยนายพรพนมจันทรเทพนายอำเภอป่าบอนนะคะ ผู้บริหารโรงเรียนป่าบอนพิทยาคมค่ะนางรัศมนปานกิจ จิรวานิชผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวพิกันพักเหรียญไกรรองผู้อำนวยการโรงเรียนป่าบอนพิทยาคม และวันนี้ดุริยางค์ค่ะที่กำลังทำการโชว์อยู่นะคะมาจากโรงเรียนสิริวัณวลีสองจังหวัดสงขลาค่ะ อำนวยการฝึกซ้อมโดยนางที่วิชยามีชูวรพงศ์ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมสิริวัณวลีสองจังหวัดสงขลา
และในวันนี้นะครับเครือข่ายของอำเภอป่าบอนได้รับความร่วมมือจากหน่วยสถานศึกษาในอำเภอป่าบอนนะครับ
ค่ะซึ่งประกอบไปด้วยเครือข่ายบูรพาป่าบอนประกอบไปด้วยโรงเรียนวัดควนเพ็งโรงเรียนบ้านควนแหวงโรงเรียนวัดพุพอโรงเรียนบ้านควนหินแท่นโรงเรียนบ้านห้วยทรายมิตรภาพที่หนึ่งร้อยห้าสิบโรงเรียนวัดป่าบอนต่ำโรงเรียนอนุบาลอนุบาลป่าบอนโรงเรียนวัดท่าดินแดงโรงเรียนบ้านน้ำตกและโรงเรียนวัดควนเที่ยม
สำหรับเครือข่ายทุ่งธงทองนะครับประกอบด้วยโรงเรียนวัดโคกตะเคียนโรงเรียนบ้านทุ่งคลองควายโรงเรียนบ้านหลบหานโรงเรียนบ้านยางขาทีมโรงเรียนบ้านทุ่งนารีโรงเรียนบ้านหนองธงโรงเรียนวิทย์มวลชนหนึ่งและโรงเรียนบ้านเหมืองตะกั่ว
ค่ะ กลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มส่งเสริมการศึกษาเอกชนประกอบไปด้วยโรงเรียนภักดีอนุสรณ์โรงเรียนนูรุสอิสลามหนองธงมูลนิธิโรงเรียนอามานิยะ
รวมแล้วทั้งหมด ยี่สิบสอง โรงในอำเภอป่าบอนนะครับ
ค่ะที่ให้ความร่วมมือจัดหน่วยขบวนพาเหรดของอำเภอป่าบอนแสดงถึงความยิ่งใหญ่ที่มาโชว์ในงานกีฬาจังหวัดในครั้งนี้
ขณะนี้คณากรกำลังต่อตัวนะครับ
แสดงถึงความเข้มแข็ง มีความสวยงามขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ใช่ค่ะที่กำลังโชว์อยู่ในสนามณตอนนี้นะคะเป็นพลังของสับปะรดและสละหวานของอำเภอป่าบอนนั่นเองนะคะซึ่งธงที่โบกสะบัดอยู่ด้านหลังนะคะเป็นสีส้มซึ่งเป็นสีของอำเภอนะคะแสดงถึงความสง่างามนั่นเองค่ะ แสดงว่าหวานสดอร่อยอร่อยไหมพี่น้องตาอร่อยก็เสียงตบมือด้วยค่ะ รับได้ค่ะ มีหล่นบ้างเล็กน้อยนะคะ ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะโบกมือ bye bye นะคะเรามาไกลแต่ใจเราเกินร้อยนะคะ มาในชุดสีแดงนะคะสละหวานเลยทีเดียวนะคะวันนี้
สำหรับผู้ควบคุมและดูแลการฝึกซ้อมนางสาวจุลีพรบุญรัตน์นายวิรยุทธ์ธรรมประดิษฐ์และคณะครูโรงเรียนป่าบอนพิทยาคมทุกท่านครับ
ค่ะอำนวยการฝึกซ้อมโดยผู้อำนวยการโรงเรียนป่าบอนพิทยาคมนางสาวรัศมนปานจิรวณิชรองผู้อำนวยการโรงเรียนป่าบอนพิทยาคมนางสาวพิชกัญญาภัคเหรียญไกล ดูนะคะว่ากทากรของอำเภอป่าบอนหันหลังแล้วกำลังจะทำอะไร กำลังจะทำอะไร มาแล้วมีมีควันขึ้นมาแล้วค่ะมีควันขึ้นมาแล้ว หลากหลายสีนะคะหลากหลายสีแสดงถึงคนเรามีหลากหลายนิสัยหลากหลายความรู้สึกนะคะแต่เมื่อมาอยู่ที่เดียวกันสามารถแสดงความเป็นหนึ่งเดียวแสดงถึงความสามัคคีได้ค่ะ
อืม มาก็เป็น
ค่ะ
สายรุ้งนะสายรุ้งหลากหลายสีสันที่มารวมอยู่กันที่สนามกีฬากลางแห่งนี้นะครับ รวมเป็นหนึ่งเดียวเพื่อชมและเชียร์ขบวนพาเหรดครับ
ค่ะตอนนี้ ค่ะขบวนพาเหรดของอำเภอป่าบอนนะคะก็ได้โชว์เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
คอนเซปต์ของเราวันนี้นะคะป่าบอนพิทยาคมคือสวยสวยสวยเพราะผอเราสวย
ถูกต้องค่ะเรามาในสามคำค่ะสวยสวยและสวยมากค่ะ
สำหรับอำเภอป่าบอนนะครับโตนสตอสวยล้ำอ่างเก็บน้ำงามงดสับปะรดขึ้นชื่อเรื่องลือสละหวานถิ่นฐานชาวมันนิเกจิดังอาจารย์ผล อย่าลืมไปท่องเที่ยวกันนะครับ และในวันนี้นะครับขอบคุณวงโยธวาทิตจากโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีสองสงขลาภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการธิวิชยามีชูวรพงศ์ควบคุมและฝึกซ้อมโดยนางสาวชรินรัตน์เกตชู รวมไปถึงขอบคุณท่านนายอำเภอป่าบอน ท่านพรพนมจันทรเทพที่อำนวยความสะดวก และส่งเสริมให้อำเภอป่าบอนของเรามีความสวยงามสวยงามและสวยงามในวันนี้นะครับ
ค่ะ
สิริวัณวลีนี้อยู่ชายแดนของสงขลา
ใช่ค่ะ
ป่าบอนเราก็อยู่ชายแดนของพัทลุง เราก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันนะคะวันนี้ก็มาร่วมแจมในขบวนพาเหรดค่ะก็ถือเป็นความสามัคคีของจังหวัดบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ
ค่ะ ต้องค่ะ ค่ะเรา พึ่งพาอาศัยกันนะคะ ค่ะ และสุดท้ายนี้คณะครูนักเรียนโรงเรียนป่าบอนพิทยาคมขอขอบคุณประชาชนชาวพัทลุงทุกท่านที่รับชมแล้วพบกันใหม่งานกีฬากรีฑานักเรียนนักศึกษาและประชาชนจังหวัดพัทลุงครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด และอย่าลืมแวะไปเที่ยวป่าบอนกันนะคะเพราะมีของดีมากมายสับปะรดป่าบากของฝากป่าบอนสำหรับปีนี้ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ